เช้านี้ต้องขยาย ร่วมขยายข่าวโดยสำนักงานกสทช.โทรศัพท์มือถือเป็นอุปกรณ์การสื่อสารที่ทุกคนใช้ประโยชน์ในการติดต่อระหว่างกัน ทั้งการโทรผ่านเสียงหรือการส่งข้อความ แต่ก็มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีอาศัยช่องทางนี้ในการส่งข้อความ SMS ไปหาผู้บริโภค เพื่อหลอกลวงให้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ โดยข้อความ SMS ประเภทนี้จะมีเนื้อหาหลอกลวงทำนองว่าคุณได้รับสิทธิประโยชน์ ได้รับส่วนลด ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว เพียงกดยืนยันผ่านลิงก์ และเมื่อเราหลงเชื่อกดลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัว เมื่อนั้นมิจฉาชีพก็จะขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราไปสวมรอยทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ หรือแม้กระทั่งหลอกให้โอนเงิน รวมถึงมีการชักชวนให้เข้าร่วมเล่นเกม เล่นพนันออนไลน์ และเข้าถึงเว็บไซต์ลามกอนาจาร สำนักงานกสทช.ได้ดำเนินงานร่วมกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และโอเปอเรเตอร์ค่ายมือถือทุกค่าย เร่งแก้ปัญหา SMS หลอกลวง โดยโอเปอเรเตอร์จะทำการบล็อก SMS และจะขึ้นแบ็คลิสต์ผู้ส่งทันที พร้อมจะมีการประสานเรื่องต่อไปยังกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับมิจฉาชีพ ป้องกันประชาชนตกเป็นเหยื่อ โดยขอความร่วมมือประชาชน หากพบ SMS หรือโทรศัพท์หลอกลวง ให้แจ้งเรื่องมาที่สำนักงานกสทช.หมายเลขโทรศัพท์ 1200 โทรฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือแจ้งไปยัง call center ของค่ายมือถือที่ท่านใช้บริการอยู่สำนักงานกสทช.ขอให้ประชาชนอย่าหลงกลมิจฉาชีพ และไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวไปเด็ดขาด เพราะนั่นจะทำให้คุณตกเป็นเหยื่อเสียทรัพย์ได้